มาแล้วมาแล้วมาแล้วหอมาแล้วโนบิ ไงเขาไม่เห็นเราเหรอเขาไม่เห็นเราเหรอ เปิด shouting โนบิ shouting ตะโกนไปเลย ข้างบน
ช่วยด้วย
ยืนโล่งๆสิโล่งๆอ่ะ ข้างหน้าข้างหน้า นี่เขาอยู่ต่ำกว่าเราบีต้องยืนตรงขอบ ตรงขอบ
หมออยู่ฝั่งนี้ ฉันยิงแล้วคุณหมอ
บอกหมอขึ้นมาอีกค่ะ หมอรู้เรื่องไหมเนี่ยหมอ
อ่าจะ หมอเขา ขึ้นมาแล้ว ไหน
ไหนวะ
ไหนอะ
เขาอยู่ตะล่างเราได้ไง
ถึงอีก
ยังไงสูงอีก
ถึงอีกเห็นไหม สูงอีก
ไม่เห็นสูงอีก
สูงอีกค่ะสูงอีก
<laughs> พี่วิ่งสูงอีกสูงอีก เคนเหลืองเคนเหลือง
สูงอีกค่ะ
เคนเหลือง เออหมอโว้ยข้างบนโว้ย บอกเคนเหลือง เออสูงอีก
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วซ้ายตะโกนเรียกเร็วนะพี่ซ้าย
อะไร อยู่นี่อะไรอยู่นี่
<laughs> ถ่ายรูปเขาสิเอาถ่ายรูปเขาสิ เดี๋ยวเขาไปด้วยพี่ถ่ายรูปเร็วเดี๋ยวเขาไป เขาเห็นเราหรือยังเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้วอยู่นี่
ยังไม่เห็นนะพี่ถ่ายรูปเร็วยัง
เห็นแล้วขึ้นมา
ยังไม่เห็น
เขาเห็น
เขาไม่เห็นเขามองข้างล่างอยู่
คนบอกว่าอยู่ข้างบน
ก็ถ่ายรูปเขาสิถ่ายรูปเขา
ถ่ายไม่ได้เขาอุ้มนมอยู่
ก็วางก่อนที่วางก่อน วางนมก่อนสิหยุดเท็ดเนี่ย
เห็นแล้ว
แท่งไฟไงแท่งไฟ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
<laughs>
ดิ้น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 หนึ่งที ดิ้นนมดิ้น นม
โอเค นมมาแล้วนมมาแล้วนมมาแล้ว
เยอะเลย
เออมันสูง
สูงมากเลย หนูไปด้วย
มันสไลด์ลงมาไม่ได้นะ เออ เออ เออทำไมต้องเป็นผมอีกแล้วทำไมไม่เป็นโนบิบ้าง เออโนบิเราไปที่อื่นกันได้แล้วนะถือว่าภารกิจเราสำเร็จแล้วในการขึ้นไปถ่ายรูปนะ
สำเร็จแล้ว ใช่ใช่
ใช่เราไปที่อื่นบ้างแล้วล่ะ
ใช่